หลายคนตอนนี้เน้นเลยนะคะ เรื่องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กรมสรรพากรเองก็สนับสนุนนะคะ เรื่องของการที่จะอนุรักษ์พลังงาน แต่ว่าจะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรคะให้กับบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของอนุรักษ์พลังงานนะคะ
มาตรการทางภาษีเนี่ยมีบทบาทสำคัญเลยนะครับในการที่จะช่วยรัฐบาลในการที่จะ ส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกรณีที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ซื้อทรัพย์สินประเภทวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องจักร ที่มีผลต่อการประหยัดพลังงานนั้นเนี่ยนะฮะที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกำหนดไว้จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้เป็นจำนวนไม่เกิน25%ของค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
แต่พูดถึงคำว่าอนุรักษ์พลังงานนี่ขอบข่ายกว้างเหลือเกินนะคะ มีอะไรบ้างคะที่จะต้องได้รับยกเว้นภาษีนะคะ
ในกรณีของการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนั้นเนี่ยการซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อประหยัดพลังงานเนี่ย จะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกำหนดไว้นะครับถึงจะได้รับสิทธิ์ตามนั้นนะฮะ ทีนี้ในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ประหยัดพลังงานตามที่ได้กล่าวแล้วนั้นเนี่ยนะครับเมื่อซื้อมาแล้วทำไงต่อนะครับ ก็ต้องมีหลักฐานการซื้อนะครับและก็ต้องมาลงรายงาน ตามที่ประกาศแนบท้ายนะครับว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะฮะ เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ กรมสรรพากร ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบได้หมายถึงว่ามีหลักฐานพร้อมที่จะให้ตรวจสอบนะครับ และถ้าหากว่ามีไปตาม กฎเกณฑ์ดังที่กล่าวแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ
และถ้าอย่างนั้นนะคะ อัตราภาษีที่จะได้รับยกเว้นในเงื่อนไขนี้นี่คืออัตราเท่าไหร่นะคะท่านรอง
สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะฮะเราก็จะให้หัก ได้25%ของค่าใช้จ่าย นะครับที่เกิดขึ้น
อ๋อค่ะ ก็เหมือนกับเรื่องของกรอบใหญ่ในเรื่องของอนุรักษ์พลังงานอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้หลายๆบริษัทเขาก็อาจจะได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ เรื่องของภาษีจากเป็นการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าบริษัทเหล่านี้เข้าไปลงทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปซื้อเครื่องจักร ซึ่งเขาก็มองว่าเอ๊ะเขาประหยัดพลังงานหรือว่าอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนะคะ ยังจะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากการยกเว้นภาษีด้วยไหมคะ
ในกรณีของบริษัทที่ได้รับ การส่งเสริมการลงทุนนะฮะหรือ BOI เนี่ยที่เราจะท่านผู้ชมจะเข้าใจง่ายนะครับ จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีกรณีนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีข้อต้องห้ามอื่นอีกนะครับประกอบไปด้วยนะครับต้องไม่เป็นทรัพย์สินที่ได้รับสิทธิประโยชน์หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาขอรับสิทธิประโยชน์สนับสนุนจากส่วนราชการ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมเพื่อการส่งเสริมการลงทุนด้านอนุรักษ์พลังงาน 2นะครับต้องไม่เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากรายจ่ายซึ่งได้จ่ายเป็นค่าจ้างเพื่อทำการวิจัยและพัฒนาตามพระราชกฤษฎีกาตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่297 พ.ศ.
2539 3. ต้องไม่เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากรายจ่ายตามมาตรา 65 ตรีวงเล็บ 5 และได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ตามมาตรา 3 วงเล็บ 1 แห่งพระราชกฤษฎีกาตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ 460 พ.ศ. 2549 และไม่รวมถึงทรัพย์สินที่เป็นยานพาหนะและวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องจักรที่ใช้กับยานพาหนะด้วย
ท่านรองสุทธิชัยคะทีนี้ก็มีสิทธิประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือทางกรมสรรพากรเนี่ยจะลดอัตราภาษีนะคะให้กับการพัฒนาในเขตพิเศษเฉพาะกิจเขตพิเศษเฉพาะกิจนี่คือพื้นที่ไหนอะคะ
ง่ายๆก็คือเรามักจะรู้จัก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็จะประกอบไปด้วย นราธิวาสปัตตานียะลา แล้วก็บางอำเภอในจังหวัดสงขลาซึ่งประกอบไปด้วย อำเภอจะนะ เทพา นาทวีสะบ้าย้อยนะครับและอีกจังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดสตูล อันนี้เป็นเขตพิเศษนะครับอันนี้เชิญชวนเลยนะเพราะว่า ได้รับสิทธิประโยชน์ที่ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับสำหรับกรณีบริษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลอะไรก็ตามนะฮะที่ไป ประกอบธุรกิจในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็คือ เสียภาษีในอัตรา100ละ3ของกำไรสุทธิ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยนอัตราภาษีเนี่ยก็คือ100ละ30สำหรับการขายสินค้าการผลิตสินค้าหรือการให้บริการในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจนั้นนะครับตั้งแต่ปี 2553 ถึงปี พ.ศ. 2555 นะครับ
ไม่ใช่แต่ไปลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจเท่านั้นนะคะบางคนไปเมืองนอกด้วยไปดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือว่าส่งออกสินค้านำเข้าสินค้าเข้ามาอย่างนี้นะคะจะมีสิทธิประโยชน์อะไรให้กับบริษัทเหล่านี้บ้างนะคะท่านรอง
อันนี้เป็นหัวใจของ รายได้ของประเทศเลยนะเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การส่งออกสินค้านะครับนั้นกรมสรรพากรเลยตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะครับก็โดยมีมาตรการทางภาษีนะครับสำหรับธุรกิจท่องเที่ยว และส่งออกสินค้าค่าใช้จ่ายเนี่ยให้ได้ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับการที่ไปแสดงในต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็น ค่าเช่าสถานที่ค่าตกแต่งสถานที่ค่าประกันภัยค่าระวางขนส่งอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเราจะ ให้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับอัตราก็คือ100ละ100นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ของ ผู้ประกอบกิจการธุรกิจท่องเที่ยวและส่งออกสินค้าครับแต่ทีนี้มาตรการนี้มันสิ้นสุดแค่รอบระยะเวลาบัญชีปี 2554 เป็นรอบสุดท้ายนะครับก็ไม่ทราบว่าทางกรมสรรพากรจะประกาศขยายต่อไปอีกหรือไม่นะฮะก็ ผู้ที่ประกอบธุรกิจทั้งสองประเภทนี้ก็ต้องคอยติดตามนะฮะ
วันนี้ฟังท่านรองสุทธิชัยก็เห็นว่าสิทธิประโยชน์นี้ครอบคลุมหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิจัยพัฒนาเรื่องของการศึกษาอนุรักษ์พลังงานหรือว่าเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจนะคะเป้าหมายของกรมสรรพากรต้องการอะไรคะในการที่จะให้สิทธิประโยชน์ที่หลากหลายอย่างนี้นะคะ
อันนี้เป็นหัวใจของกรมสรรพากรอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการใช้มาตรการทางภาษีในการที่จะช่วยประเทศในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สนับสนุนในเรื่องของอัตราภาษีเพื่อเน้นให้คนไปลงทุนแล้วก็ สร้างความ มีเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะครับเพื่อให้ก่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามาตรการทางภาษีเนี่ยช่วย ได้ในทุกๆด้านเลยนะครับสำหรับ ประเทศไทยนะฮะเป็นบทบาทหนึ่งของกรมสรรพากรนะครับ
ก็ถือว่ากรมสรรพากรให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเขาก็จะได้ไปช่วยเหลือสังคมแล้วก็พัฒนาประเทศชาติด้วย
ใช่ครับ
นะคะจากสิทธิประโยชน์ของพงด 50 นะคะบ้านสรรพากรก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันต่อใน Easy ภาษีค่ะไปชมกันแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายของรายการนะคะ
สวัสดีครับ Easy ภาษีตอนนี้เกี่ยวข้องกับพงด 50 ที่พูดคุยกันในรายการด้วยครับ นั่นคือกรณีที่บริษัทของคุณกำลังมองหาบริษัทที่รับทำงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาสินค้าของคุณ แต่เกิดคำถามว่ามีบริษัทไหนบ้างที่เข้าข่ายตามประกาศของกระทรวงการคลัง ตามที่กรมสรรพากรได้ระบุไว้ ไม่ยากเลยครับ คุณสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของกรมสรรพากรโดยตรง ตามผมมาดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรก่อนเลยครับ แล้วไปที่อ้างอิง คลิกเข้าไปด้านในจะเห็นแถบทางด้านซ้าย กดเลือกที่ประมวลรัษฎากร แล้วคลิกไปที่ประกาศกระทรวงการคลัง เมื่อเข้าไปด้านในจะเห็นประกาศของกระทรวงการคลังหลายเรื่องด้วยกัน ให้คุณเลื่อนมาดูด้านล่างสุด เพื่อค้นหาประกาศกระทรวงการคลังเกี่ยวกับภาษีเงินได้ เมื่อเจอแล้วคลิกเลือกฉบับที่ 4 รายชื่อผู้รับทำการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อเข้าไปดูรายชื่อได้เลยครับ ซึ่งจะมีทั้งบริษัทเอกชน รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานราชการที่รับทำงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนับร้อยๆแห่ง นอกจากนี้คุณยังสามารถเลือกดูประกาศกระทรวงการคลังฉบับอื่นๆที่เกี่ยวกับภาษีเงินได้และภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นหลักเกณฑ์การพิจารณาและรายชื่อองค์การ สถานสาธารณกุศลสถานพยาบาลสถานศึกษาเป็นต้น ช่วยให้การตรวจสอบหน่วยงานต่างๆง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หมดเวลาแล้วครับติดตามชมเรื่องน่ารู้แบบสนุกๆตามสไตล์ Easy ภาษีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ สามารถส่ง SMS คำถามมาได้ที่หมายเลข 422-11224 5 ท่านแรกที่ส่ง SMS คำถามเข้ามาจะได้รับเสื้อยืดโปโลบ้านสรรพากรส่งตรงถึงบ้านคุณเลยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้รับคำแนะนำดีๆที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของพงด50กันไปมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ต้องบอกว่าสิทธิประโยชน์ของพงด50ยังไม่ได้หมดลงเพียงเท่านี้นะคะยังคงมีเรื่องของการศึกษาแล้วก็การช่วยเหลือคนพิการด้วยค่ะเพียงแต่ว่าเวลาของบ้านสรรพากรคืนนี้หมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะฉะนั้นต้องกลับมาติดตามตอนต่อของสิทธิประโยชน์จากพงด50กันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณสุทธิชัยสังคมณีรองอธิบดีกรมสรรพากรต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ